ร่ายทำนองกับละอองวิญญาณ โดย ซือเหริน สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติฉบับเพิ่มเติม พ.ศ. 2558 ห้ามคัดลอกเนื้อหา ภาพประกอบ รวมทั้งดัดแปลงเป็นแถบบันทึกเสียง คลิปวิดีทัศน์ หรือเผยแพร่ด้วยรูปแบบและวิธีการใดก่อนได้รับอนุญาต ตอนที่ 9 ในเรื่องร้ายยังมีเรื่องดี คหบดีหลิวนั่งนิ่งฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับว่าที่บุตรเขยจากบุตรทั้งสองของตนแล้ว ก็ให้ตระหนัก นัก ตั้งแต่บรรพบุรุษหาได้เคยมีเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นมาก่อน หรือหากมีจริง ต้นตระกูลก็น่าจะบันทึกวิธีแก้ไว้ในตำราสิ ท่านพ่อจะบอกว่าท่านเองก็ไม่รู้วิธีหรือเจ้าคะ ไม่ผิด เรื่องเช่นนี้หาได้เคยเกิดขึ้นมาก่อน เห็นทีจะเป็นการยากซะแล้ว หลิวซูเหมยทิ้งกาย พิงเก้าอี้อย่างหมดแรง นางสู้อุตส่าห์วาดหวังว่าบิดาจะช่วยหาทางออกได้ ทว่าตัวช่วยสุดท้ายกลับกล่าวว่าไร้หนทาง เช่นนี้แล้วนางยังจะมีหวังอยู่อีกหรือไร อย่าเพิ่งทดท้อไปเลย หากค้นดูในตำราให้ถี่ถ้วน อาจจะพบเจอวิธีแก้ไข เช่นไรพี่ชายกับท่านพ่อจะช่วยเจ้าอีกแรง ผู้เป็นพี่ชายเห็นน้องสาวมีสีหน้าดังกลืนยาขมแล้วก็ให้สงสารนัก ดีว่าตอนนี้เขาได้ให้คนแบกร่างไร้สติของเจ้าหยงซานกลับคฤหาสน์มาแล้ว มิฉะนั้นผู้เป็นน้องคงไม่ยอมกลับบ้าน ขอบคุณท่านพี่เจ้าค่ะ เช่นนั้นข้าขอไปอ่านตำราก่อนดีกว่า ไม่ต้องรีบร้อนถึงเพียงนั้น กินข้าวกินปลาซะก่อนเถอะ มิเช่นนั้นเจ้าจะเอาเรี่ยวแรงจากที่ใดไปอ่านตำราเล่า หลิวซูเหมยพยักหน้ารับคำมารดา และมองเลยไปทางมุมห้อง เห็นเจ้าหยงซานยืนส่งยิ้มบางเบามาให้ นางจึงค่อยผ่อนลมหายใจออกมาช้าๆ ต้องจุดธูปเรียกอาจารย์หรือไม่ <laughs> เสียงสำลักอาหารดังมาจากทางหลิวซูเหมย เดือดร้อนให้ผู้เป็นพี่ชายต้องลูบหลัง ส่งน้ำชาให้จิบเป็นพลวัน นางส่งค้อนให้หลิวอู่ตงเล็กน้อย ก่อนจะเอ่ยออกไปด้วยน้ำเสียงกระท่อนกระแท่น ท่านพี่หยงซานยังไม่ตายนะเจ้าคะ นั่นเป็นเพียงเสี้ยวจิต หาใช่วิญญาณเร่ร่อนซะหน่อย อ้าว แสดงว่าอาซานไม่ต้องกินอะไรก็อยู่ได้ ใช่หรือไม่ แน่สิเจ้าคะ เพียงป้อนน้ำให้ร่างบนเตียงก็พอแล้วกระมัง ใบหน้าหล่อเหลาพยักหน้าขึ้นลง ราวกับไก่จิกข้าวสาร เจ้าหยงซานรู้สึกหัวเราะไม่ได้ ร้องไห้ไม่ออก หากถามว่าหิวหรือไม่ ก็คงต้องตอบว่าหิว แต่จะให้กินเข้าไปอย่างไร แน่นอนว่าคงไม่ใช่การจุดธูป ตลอดทั้งบ่ายวันนั้น หลิวซูเหมยและพี่ชายรวมถึงคหบดีหลิว ต่างก็หมกตัวอ่านตำราทั้ง8เล่มของตระกูลอย่างเคร่งคร่ำเคร่ง ประหนึ่งเตรียมสอบขุนนาง เจ้าหยงซานเห็นเช่นนั้น ก็ให้ตื้นตันใจนัก จึงขยับเข้าไปใกล้ร่างเล็กบนตั่งนุ่ม ยืนเงียบๆอยู่อย่างนั้น เจอหรือไม่เจ้าคะท่านพ่อพี่ใหญ่ ยังไม่เจอ นี่ก็ผ่านมาหลายชั่วยามแล้ว ข้าว่าให้ท่านพ่อไปพักก่อนเถอะ จริงสิเจ้าคะ เลยเวลาเอนหลังของท่านพ่อแล้ว เดี๋ยวทางนี้ให้ข้ากับพี่ใหญ่ทำเองจะดีกว่าเจ้าค่ะ หลิวซูเหมยกล่าวสำทับ ทำเอาผู้อาวุโสเพียงหนึ่งเดียวได้แต่พยักหน้าตอบตกลง เป็นจังหวะเดียวกับที่เจ้าหยงซานนั่งลงเคียงข้างหญิงสาวพอดี เหมยเอ๋ออุ๊ย ท่าน ข้าตกใจหมดเลยเจ้าค่ะ จู่ๆก็มากระซิบข้างหูนางเช่นนี้ นางไม่หัวใจวายก็บุญโขแล้ว แต่ว่าระยะห่างระหว่างพวกเขาไม่ใกล้ชิดกันเกินไปหน่อยหรือ ขออภัยเจ้า พี่เพียงแต่เห็นว่าเจ้าอ่านตำรามานานแล้ว ไม่พักซะหน่อยเล่า เจ้าหยงซานไม่ได้กระถดกายถอย ซ้ำยังคว้าตำราในมือบางให้วางลง หลิวอู่ตงที่มองมาทางน้องสาวอยู่ก่อนแล้ว พลันอ้าปากร้องอุทานเสียงดังลั่น เฮ้ย ตำราลอยได้หรือ หญิงสาวพลันได้สติ มองไปทางต้นเสียงพลางหมุนหัวคิ้ว ไม่เข้าใจก่อนจะกระจ่างแจ้ง เมื่อเห็นนิ้วสั่นๆของพี่ชาย ชี้มาทางตนเองกับชายหนุ่มข้างกาย เหตุใดพี่ใหญ่ถึงได้ไม่เห็นท่านพี่ แต่กลับเห็นเพียงสิ่งของลอยได้ เอ๊ะ ไม่สิ ท่านจับต้องสิ่งของได้หรือเจ้าคะ นางหันไปถามบุรุษใบหน้าคมเข้ม ด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก ปกติวิญญาณจะไม่สามารถจับต้องสิ่งใดได้ไม่ใช่หรือ นี่เขาเป็นเพียงเสี้ยวจิต จะนับเป็นกระไรได้ ข้าก็เพิ่งรู้ว่าตัวเองจับต้องสิ่งของได้ แววตาคมกระพริบปริบ เหลือบซ้ายแลขวาก่อนจะเอื้อมมือไปจับเส้นผมนุ่มของหญิงสาวเล่น หลิวซูเหมยมองตามแล้วก็ตาเบิกโพลง เจ้าหยงซานสัมผัสสิ่งของได้จริงๆด้วย ดียิ่ง ข้าคิดว่าข้าจะไม่สามารถหยิบจับสิ่งใดได้แล้ว แบบนี้ก็ดีต่องานของข้ายิ่งนัก ทีนี้บอกข้าได้หรือยังเจ้าคะ ว่างานของท่านคือสิ่งใด เผื่อมีอะไรที่ข้าและพี่ใหญ่พอจะช่วยท่านได้บ้าง เจ้าหยงซานไม่คิดจะปิดบังหญิงสาวและครอบครัวตั้งแต่แรกแล้ว ทั้งยังมีเรื่องบางเรื่องที่เขาต้องรบกวนให้คนตระกูลหลิวช่วยเหลือ ข้าว่าเจ้ากับอาซานคุยกันไปก่อนจะดีกว่า หากมีสิ่งใดให้ข้าคอยช่วย ค่อยมาบอกทีหลัง เช่นนี้ดีหรือไม่ แม้จะไม่ได้ยินสิ่งที่เจ้าหยงซานเอ่ย ทว่าหลิวอู่ตงใช่จะไม่รู้สิ่งใดควรไม่ควร หากว่าเป็นความลับของทางราชสำนัก แม้จะเกี่ยวดองกันในภายหน้า ก็หาใช่จะล่วงรู้เบื้องลึกเบื้องหลังได้ พี่ชายเจ้ากังวลมากเกินไปแล้ว เราหาใช่คนอื่นไกลกันไม่ แต่เอาเถอะ อย่างไรพี่ก็จะบอกให้เจ้ารู้ หลังจากนั้นหลิวซูเหมยก็ได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดจากปากของคนตัวโต ยิ่งฟังหัวคิ้วเรียวก็ยิ่งขมวดเข้าหากันแน่น เห็นทีเรื่องราวลับๆของเจ้าเมืองตงหยางที่นางรับรู้มา จะช่วยให้ชายหนุ่มสืบหาต้นตอของเรื่องได้ไม่ยากแล้ว หากเรื่องที่ท่านกล่าวมาทั้งหมดเป็นความจริง ข่าวที่บ้านข้าได้รับมาก็ไม่ผิดแล้วเจ้าค่ะ ข่าวอันใดหรือ เจ้าหยงซานเพิ่งมาตระหนักได้ว่าตระกูลหลิวเป็นคหบดีใหญ่แห่งเมืองตงหยาง แน่นอนว่าข่าวทางการค้าย่อมไม่พ้นหูพ้นตา พอได้ตรึกตรองให้ถี่ถ้วน แล้วก็เหมือนกับเส้นผมบังภูเขาโดยแท้ ก่อนหน้านี้ เจ้าเมืองเหอเคยมาติดต่อพ่อของข้าให้ทำการค้ากับคหบดีต่างเมือง โดยเสนอส่วนแบ่งจากการเก็บค่าเทียบท่าเรือ พ่อของข้าเห็นว่าเรื่องนี้ต้องมีลับลมคมใน จึงไม่ได้ตอบตกลงในทันที ทุกวันนี้หากมีโอกาส เจ้าเมืองเหอก็ยังมาเลียบๆเคียงๆพ่อข้าอยู่เจ้าค่ะ บังอาจ เสียงทุ้มตวาดกร้าว พลางทุบฝ่ามือลงบนโต๊ะ เบื้องหน้าจนหักครึ่ง ลิวซูเหมยถึงกับสะดุ้งเฮือก มิคาดคิดว่าแรงโทสะของอีกฝ่ายจะมหาศาลถึงเพียงนี้ ท่านพี่หยงซานโปรดระงับโทสะอย่าเพิ่งวู่วามนะเจ้าค่ะ คนเราอยู่ใต้ชายคาบ้านใครย่อมต้องก้มหัว นี่ไม่เพียงไม่ก้มหัว ยังได้อ่านกระทำการชั่วช้าภายใต้หลังคาบ้านผู้อื่นหรือ ไม่รักชีวิตแล้วหรืออย่างไรถึงได้กล้าท้าทายอำนาจฮ่องเต้ ดวงตาคมกล้าฉายประกายมาดร้ายไม่ปิดบัง แม้จะเป็นญาติฝั่งมารดา แต่หากกระทำการชั่วช้าต่อแผ่นดิน ก็อย่าได้หวังว่าเขาจะยื่นมือเข้าช่วยเลย ฎีกาสักฉบับก็ส่งไปไม่ถึงพระหัตถ์ของฝ่าบาทหรือเจ้าคะ เรื่องนี้แปลกเกินไปหรือไม่ นี่เป็นสาเหตุที่พี่ต้องลงมาสืบเรื่องนี้ด้วยตนเอง มาดว่านอกจากเจ้าเมืองตงหยางและขุนนางในท้องที่แล้ว ยังมีกลุ่มอำนาจใดในราชสำนักที่เกี่ยวข้องอีก ในราชสำนักย่อมเป็นกรมคลัง แต่ผู้ใดในกรมคลังก็ย่อมต้องสืบหาจากต้นตอ นั่นก็คือเมืองตงหยางซะก่อน ระหว่างที่ท่านไปสืบ ข้าก็จะเร่งหาวิธี อย่างไรข้าก็ต้องพาท่านกลับร่างให้จงได้ ขอบใจเจ้ามากเมยเอ๋อ เป็นสิ่งที่ข้าสมควรทำเจ้าค่ะ ในเมื่อข้าดึงวิญญาณท่านออกมาเอง ข้าก็ย่อมต้องพาท่านกลับเข้าไปให้ได้สิเจ้าค่ะ เจ้าหยงซานซาบซึ้งในน้ำใจของหญิงสาวยิ่งนัก ดวงตากลมโตที่จ้องมองตอบมานั้น สะท้อนเงาของเขาได้เด่นชัด ดวงหน้างดงามแต่งแต้มรอยยิ้มบางเบา บุรุษเช่นเขาไหนเลย จะทานทนต่อความงามเบื้องหน้าได้ ไวเท่าความคิด มือหนาก็รั้งเอาเอวบางของคนร่างเล็กเข้าไปแนบชิดกาย ก่อนจะกดจมูกลงไปบนกลุ่มผมนุ่ม สูดดมความหอมหวานอ่อนละมุนเข้าไปเต็มปอด ทว่าร่างในอ้อมแขนกลับแข็งค้างไปซะแล้ว นี่ท่าน อย่าคิดว่าไม่มีผู้ใดเห็นแล้วจะฉวยโอกาสได้นะเจ้าคะ พี่เพียงขอบคุณเจ้า เหตุใดจึงกล่าววาจาให้ร้ายพี่ถึงเพียงนั้น ไม่เออ ใครก็ได้บอกนางที นี่ใช่บุรุษผู้มีโทสะทุบโต๊ะหักเป็นสองท่อนเมื่อสักครู่นี้หรือไม่ เหตุใดจึงได้กลายเป็นโจรเด็ดบุปผาไปซะแล้วเล่า ตอนที่10 ผู้บุกรุกยามค่ำคืน ม่านราตรีปกคลุมท้องนภาในค่ำคืนที่มืดมิด มีเพียงแสงจันทราพาดผ่านเข้ามาตามช่องประตูหน้าต่าง ทอดเป็นเงาร่างบอบบางของสตรีสะค้านโฉม ก้มๆเงยๆอยู่กับชั้นหนังสือในห้องตำราของตระกูล หลิวซูเหมยคลุกตัวอยู่ในนี้นานกว่า2ชั่วยามแล้ว โดยมีเสี้ยวจิตของบุรุษผู้หนึ่งเฝ้าอยู่ไม่ห่าง เหมยเอ๋อ อีกสักครึ่งชั่วยาม พี่จะลอบเข้าไปในจวนเจ้าเมือง ก่อนหน้านี้ท่านเพิ่งจะห้ามไม่ให้ข้ารีบร้อน เหตุใดยามนี้เป็นท่านเองที่รีบเล่า เรื่องของพี่ย่อมรอได้ แต่ราษฎรเมืองตงหยางรอไม่ได้ พี่ควรใช้เวลาระหว่างรอเข้าร่างไปสืบให้แน่ชัดโดยเร็ว หากได้หลักฐานมาก่อนย่อมเป็นการดีไม่น้อย ฮ่องเต้ให้เวลาเขาเพียง3 เดือน เจ้าหยงซานหมายมาดอยู่ในใจ หากกลับไปคราวนี้จะขอความดีความชอบเป็นสมรสพระราชทานให้จงได้ ตั้งแต่รับราชการมาเขาไม่เคยทูลขอสิ่งใดกับฮ่องเต้สักครั้ง แม้อีกฝ่ายจะอยากพระราชทานให้สักเพียงใดก็ตาม เห็นทีคราวนี้คงสมใจพระองค์แล้วกระมัง ถ้าเช่นนั้นก็ระวังตัวด้วยนะเจ้าค่ะ ข้าก็จะพยายามหาวิธีช่วยท่านกลับร่างให้จงได้ เหมยเอ๋อ เจ้าอย่าลืมพักผ่อน ไม่ต้องรอข้าเข้าใจหรือไม่ ใครจะรอท่านกัน ข้าแค่จะอ่านตำราเท่านั้น นางเบื่อคนรู้ทันซะจริง จะบอกได้อย่างไรว่านางเป็นห่วงเขาแทบแย่แล้ว บุรุษผู้รู้ทันว่าที่ภรรยาหัวเราะในลำคอแผ่วเบา พลางโน้มใบหน้าเข้าไปใกล้หญิงสาว กระซิบถ้อยคำหยอกล้อสองสามประโยค ก่อนจะเร้นกายหายไปกับความมืดทันที ทิ้งให้คนงามยืนหน้าแดงหูแดงเพียงลำพัง โจรดิบบุปผาเอ้ย เจ้าหยงซานค้นพบแล้วว่าการที่ตนเองเป็นวิญญาณนั้นมีข้อดีมากมายยิ่ง โดยเฉพาะยามที่ต้องเข้าไปในห้องลับในจวนเจ้าเมืองเพื่อสืบข่าวเช่นในยามนี้ ท่านพ่อ เราจะทำเช่นไรดี นี่ก็ผ่านมา1 วันแล้วนะขอรับ จะทำอย่างไรได้ ข้าก็ไม่คิดว่าคุณหนูตระกูลหลิวจะเป็นถึงคู่มั่นคู่หมายของมัน สองพ่อลูกสนทนากันเสียงดังในห้องลับที่เจ้าหยงซานไม่เคยได้ย่างกลายเข้ามา ทว่ายามนี้เซี่ยวจิตของตนกลับกำลังนั่งค้าวคลางมองคนทั้งคู่อยู่บนเก้าอี้ตัวสูงด้วยท่วงท่าสบายๆไม่มีผู้ใดพบเห็น ดีที่มันยังไม่ฟื้น แต่ข้ายังไม่วางใจ หมอชรานั่นบอกว่าขับพิษในร่างของมันออกไปหมดแล้ว หากว่ามันฟื้นขึ้นมา เจ้าอย่าเพิ่งร้อนรนไป งานที่ข้าสั่งให้ทำไปถึงไหนแล้ว เจ้าหยงซานล้างหู รอฟังเรื่องชั่วช้าในทันทีที่เจ้าเมืองตงหยางเอ่ยปากถามบุตรชาย เห็นท่าทีกระวนกระวายใจของเหอเปาแล้ว เขาก็อยากจะหัวเราะนัก ท่านพ่อวางใจ ฎีกาทุกฉบับถูกข้าเก็บเอาไว้แล้ว ข้าว่าแค่เก็บคงไม่ได้แล้ว ควรทำลายทิ้งไปเสีย หากวันหน้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด ประเดี๋ยวจะกลายเป็นการขุดหลุมฝังตนเอง ท่านพ่อรอบคอบยิ่งนัก ลูกจะไปจัดการเดี๋ยวนี้ขอรับ เหอเป่าผุดกายสะบัดชายเสื้อจากไปแล้ว เหลือไว้เพียงเจ้าเมืองตงหยางที่นั่งเปิดสมุดบัญชีลับของตนเพียงลำพัง เจ้าหยงซานชั่งใจเพียงครู่ จึงเลือกจะตามเหอเป่าออกไป ยังได้เสีย สมุดบัญชีเขากลับมาเอาคราวหน้าก็ได้ ทว่าฎีกาที่กำลังจะถูกทำลายย่อมสำคัญกว่า อาชู ไปเอาฎีกาใต้เตียงของข้ามาให้หมด ขอรับคุณชาย หลังจากที่ออกคำสั่งกับผู้ติดตาม ชายหนุ่มร่างผอมจึงได้หันไปสั่งบ่าวในจวนให้เตรียมกระถางไฟ เจ้าหยงซานที่ยืนมองอยู่ไม่ห่าง ได้แต่กัดฟันกรอด มือหนากำเข้าหากันแน่น ระงับโทสะที่กำลังพวยพุ่งอย่างยากลำบาก ชั่วช้า เลวทราม คิดจะทำลายหลักฐานถึงขั้นกล้าเผาฎีกาของราษฎรเชียวหรือ เด็กๆ ยกน้ำมันมา เหอเป่าที่กำลังออกคำสั่ง รับรู้ได้ถึงไอสังหารรุนแรง พลันชะงักมือชื้นเหงื่อ คนในกายพากันตั้งชัน เหลียวซ้ายแลขวาด้วยความหวาดระแวง ก่อนจะผ่อนลมหายใจออกมาเมื่อไม่เจอสิ่งใด มาแล้วขอรับคุณชาย มากถึงเพียงนี้ เจ้าหยงซานครางในลำคอ จ้องมองม้วนฎีกามากกว่า10ฉบับแล้ว ก็ให้สะท้อนใจยิ่ง ฎีกามากถึงเพียงนี้ แต่ไม่เคยรอดไปถึงพระหัตถ์ของฮ่องเต้ คิดจะปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามืออย่างนั้นหรือ บังอาจนัก พวกเจ้าออกไปให้หมด เจ้าก็ด้วย ขอรับ เหอเป่า ไล่บ่าวรับใช้รวมถึงคนสนิทของตนออกไปจากบริเวณนั้นจนสิ้น ฎีกาพวกนี้ไม่มีใครร่วงรู้เนื้อความด้านใน นอกจากตนและบิดา แน่นอนว่าเขาไม่ไว้ใจผู้ใด มือหนาค่อยๆโยนฎีกาฉบับแล้วฉบับเล่าลงไปในกระถางไฟท่ามกลางแววตาเคียดแค้นของเจ้าหยงซาน ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งเค่อก็ครบทุกฉบับ เหอเป่ายืนมองม้วนผ้าที่เผาไหม้อยู่ด้วยรอยยิ้มสมใจ ก่อนจะผละจากไปโดยไม่หันกลับมามองอีก เจ้าหยงซานกระวนกระวายจนยืนไม่ติด จะล้วงมือลงไปย่อมไม่ใช่วิธีที่ดี ชายหนุ่มจึงลองเรียกลมด้วยพลังภายใน ไม่คิดว่ามันจะได้ผล ลมหอบใหญ่พัดโหมเปลวไฟในกระถางมอดดับลงในเวลาอันรวดเร็ว ขอบคุณสวรรค์ มือหนาคุ้ยเขี่ยขี้เถ้าที่เย็นลงด้วยลมพายุลูกเมื่อครู่ เคราะห์ดีที่ฎีกาหลายฉบับยังไม่ถูกไฟเผาจนเป็นเถ้าถ่าน เจ้าหยงซานกอบกุมม้วนผ้าขึ้นมาแนบอกเท่าที่จะหยิบได้ ตัดใจทิ้งอีกหลายฉบับไว้ในกองเพลิง เพื่อไม่ให้ผิดสังเกตยามเผลอเป่ามาตรวจดู แล้วจึงเร้นกายหายไปกับความมืดทันที เมยเอ๋อ เมยเอ๋อ ชายหนุ่มเรียกหาหลิวซูเมย พลางกวาดตามองดูโดยรอบ เมื่อไม่เห็นหญิงสาวอยู่ภายในห้องตำรา ก็รู้ได้ทันทีว่าอีกฝ่ายคงจะเข้าห้องนอนไปแล้ว จึงได้หายตัวไปยังเรือนนอนของหญิงสาวทันที ว้าย ท่านหันหลังไปเดี๋ยวนี้นะ คนตัวเล็กกรีดร้องเสียงดังลั่น รีบยกมือขึ้น ปิดหน้าอกอวบอิ่มที่โผล่พ้นออกมาจากเอี้ยมตัวบาง ฝ่ายคนที่บุกรุกห้องสตรียามค่ำคืน เพิ่งตระหนักได้ว่าการกระทำของตนเป็นสิ่งที่ไม่ควรอย่างยิ่ง ข้าขออภัย เหมยเอ๋อ พี่ลืมไป หากเจ้าแต่งกายเรียบร้อยแล้ว เรียกพี่ก็แล้วกัน บุรุษหน้าตายเช่นท่าน คงจะปีนห้องหอผู้อื่นจนเคยชินเสียกระมัง อย่าเพิ่งหันกลับมาเชียวนะ หลิวซูเหมยกล่าววาจาค่อนแคะอีกฝ่ายไปด้วย มือก็สวมเสื้อผ้าให้ตนเองไปพลาง นางเพิ่งจะขึ้นจากถังน้ำ ใครเลยจะคิดว่าจะมีบุรุษบุกเข้ามากลางดึกเช่นนี้กันเล่า พี่ไม่เคยเข้าห้องหอผู้ใด ข้าต้องดีใจที่ท่านลอบเข้าห้องข้าเป็นคนแรกใช่หรือไม่ เจ้าหยงซานหลุดขำออกมาอย่างช่วยไม่ได้ ก่อนในตาคมจะเหลือบไปทางกระจกทองเหลืองบานใหญ่ ภาพเบื้องหน้าถึงกับทำให้ร่างกายแข็งค้าง หัวใจเต้นรัวๆ จะเอ่ยบอกคนตัวเล็กที่กำลังก้มๆเงยๆอยู่ก็ไม่กล้า เหมยเอ๋อ เจ้าเสร็จหรือยัง สักครู่เจ้าค่ะ ดวงตาคมจ้องมองภาพสะท้อนในกระจกตาไม่กระพริบ เรือนกายอวบอัดเกินวัยของหลิวซูเหมยทำเอาเลือดลมที่ไม่ใคร่จะมีพลุ่งพล่าน ชายหนุ่มลอบมองไปยังร่างกายของตนที่นอนไร้สติอยู่บนเตียงอีกหลัง ก็ให้ตระหนกนัก นั่น กลางกายของเขายายจึงได้มีปฏิกิริยาตอบสนองกันเล่า ไม่ใช่ว่าจิตของตนเชื่อมกับกายหยาบหรอกกระมัง เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ เอ๊ะ นี่ท่านเห็นหมดเลยเหรอ ท่านเหมือนโจรเด็ดบุปผา แอบใช้สายตากินเต้าหู้ข้า น่าตายนัก โอ๊ย พี่ขอโทษ เหมยเอ๋อ พอแล้ว พอ ร่างสูงวิ่งหนีบือบางที่กระหน่ำตีลงมาตามตัวเขาไม่ยั้ง เจ้าหยงซานเพิ่งจะค้นพบข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของการที่เขาและหญิงสาวสัมผัสกันได้ก็คราวนี้ หลิวซูเหมยทั้งโกรธทั้งเขินอาย ยามเห็นภาพสะท้อนเรือนร่างของตนบนกระจกบานใหญ่ ดีที่ว่าท่อนล่างของนางไม่ได้โป๊เปลือย มิฉะนั้นเกียรติของนางคงป่นปี้ไปแล้ว เหมยเอ๋อพี่เจ็บแล้ว ยอมแล้ว โอ๊ย โจรเด็ดบุปผาเช่นท่านมีสิทธิ์พูดหรือ นางใช้เท้าถีบเข้าที่กลางแผ่นหลังกว้างเต็มแรง ลืมสิ้นกิริยาของสตรีอันดีงามที่มารดาเคยพร่ำสอน โทสะพวยพุ่งยากระงับ ก่อนจะชะงักงัน เมื่อร่างไร้สติบนเตียงอีกหลังกลิ้งลุนลุนลงไปอยู่บนพื้นข้างเตียง ว้าย ท่านพี่หยงซาน เจ้าถีบข้า ร่างกายพี่ย่อมต้องรับผลกระทบ เหตุใดจึงได้ใจร้ายกับพี่เช่นนี้ เจ้าหยงซานโอดครวญ ใบหน้าเขียวคล้ำ หากไม่ติดว่าในมือถือฎีกาอยู่ เขาคงจะยกมือขึ้นมากุมแผ่นหลังของตนเองแล้ว ท่านมาช่วยข้านำร่างท่านขึ้นไปนอนบนเตียงสิเจ้าคะ ข้าออกจะเป็นสตรีแรงน้อยเช่นนี้ จะแบกท่านได้อย่างไร สตรีแรงน้อย ชายหนุ่มทวนคำพูดของนางด้วยน้ำเสียงที่ไม่อยากจะเชื่อ ก่อนจะหัวเราะออกมาเสียงดัง ยามเห็นอีกฝ่ายพยักหน้ารับอย่างไม่อายฟ้าดิน แล้วนั่นท่านหอบอะไรกลับมาด้วยหรือเจ้าคะ เมื่อได้ระบายโทสะออกไป อารมณ์ของนางจึงได้กลับมาเป็นปกติ ดวงตากลมโตเริ่มสังเกตสิ่งที่อยู่ในอ้อมกอดของบุรุษเบื้องหน้า เจ้าหยงซานสาวเท้ายาวๆ เดินมาหานางก่อนจะวางของทั้งหมดลงบนเตียงของคนตัวเล็ก ฎีกาของอำเภอห่างไกล มาดว่าจะเป็นสิ่งที่ข้าตามหาพอดี เช่นนั้นก็ดียิ่ง ท่านรีบเปิดอ่านเถอะเจ้าค่ะ